สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและสวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอ๋อมแอมอีกแล้วนะคะ คุณครูขออนุญาตถอดแมสนะคะ ค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูออมแอมนะคะ ในคลิปที่สองแล้วนะ วันนี้คุณครูออมแอมจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้ค่ะ เกี่ยวกับอาชีพและการแต่งกายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูยกตัวอย่างมาสี่อาชีพด้วยกันนะคะ มีอาชีพอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ อาชีพแรกนะคะ คุณครูค่ะ เหมือนคุณครูออมแอมเลยนะคะ คุณครูจะมีการแต่งกายที่สุภาพและเรียบร้อยค่ะ ซึ่งอาชีพนี้สามารถเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะ อาชีพที่สองค่ะ คุณหมอค่ะ คุณหมอเขาจะแต่งกายด้วยเสื้อกราวสีขาวนะคะ ซึ่งเขาก็จะแต่งกายเรียบร้อย และก็มีแมสด้วยนะ และอาชีพที่สามค่ะ คุณตำรวจค่ะ คุณตำรวจเขาจะแต่งกายเรียบร้อยเช่นกันค่ะ เขาจะมีหมวกและสวมชุดสีน้ำตาลหรือสีกากีค่ะ และอาชีพที่สี่นะคะ คุณทหารค่ะ คุณทหารเขาก็จะแต่งกายด้วยชุดสีเขียวลายพรางนะคะ และก็จะมีหมวกคล้ายกับคุณตำรวจเลยล่ะค่ะ อ่า และทุกๆอาชีพนะคะ สามารถทำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ แต่อาชีพของคุณหมอในด้านผู้หญิงเขาจะเรียกว่าคุณพยาบาลค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆโตขึ้นอยากจะเป็นคุณหมอ คุณครู คุณพยาบาล หรือคุณทหารคุณตำรวจนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูออมแอมดูบ้างนะคะว่าเด็กๆอยากทำอาชีพอะไร อย่าลืมนะ แล้วอยากรู้ว่าวันต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาดูเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก มาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูออมแอมขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ